เข้าไปแล้วขากลับมาใครจะไม่เข้า
รวมทั้งตรงเนี้ยเริ่มมีความเป็นคล้ายๆเหมือนศาสนาพุทธ ก็จะมีสิงห์เดินที่นี่มันโอเคหน่อยเพราะว่าแต่ละขั้นนะฮะ ตอนนี้ถึงเมืองโบราณแชงกรีล่าแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่จอดรถกันอยู่ฮะ เดี๋ยวผมจะ พาไปถามเจียวนิดนึงนะครับเพราะว่า เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะฮะช่วงที่ผมจำได้ว่าผมก็ มาเหมือนจะมาอยู่ที่นี่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดข่าวใหญ่มากทั่วประเทศจีนเลยครับว่าเมืองโบราณที่แชงกรีล่าเนี่ยไฟไหม้ ไฟไหม้จนแบบว่าคือคือแทบจะไม่เหลือเลยอะนะฮะแล้วก็ตอนนี้มันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วนะฮะก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขาจะ สร้างแล้วเป็นลักษณะแบบไหนเพราะว่าเมืองโบราณเนี่ยปกติแล้วมันจะเป็นทำจากไม้ฮะเอออย่างอย่างอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะฮะก็ยังเป็นไม้อยู่แต่ ไม่รู้ว่าอันนี้สร้างใหม่หรือเปล่า นะฮะแล้วก็มีบางส่วนที่ผมขับรถผ่านมาที่เป็น เป็นด้านนอกๆของเมืองโบราณก็คือกลายเป็นเป็นปูนหมดแล้วอะนะฮะก็เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าเขาจะ ทำยังไงบ้างนะครับ ซ่อมยังไม่เสร็จ ไอ้ตรงวัดวัดตรงนี้นี่คือเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณใช่ไหม อ๋อเนี่ยวัดตรงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโบราณแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า เออ <laughs> มีทั้งทั้งเด็กเล็กทั้งคนแก่ฮะ เหนื่อยกันหมด อ๋อนี่ทางเข้าเมืองโบราณแล้วใช่ไหม
เข้าไปแล้วขากลับมาใครจะไม่เข้าก็รอตอนนี้
อ๋อ โอเคไม่ไหวเหรอเออโอเค เนี่ยฮะ เอ๊ะแต่ดูแล้วอันนี้น่าจะสร้างสร้างใหม่แล้วครับเพราะว่าดูไม้มัน ดูไม้มันเป็นไม้ไม่เก่าแล้วอะฮะ เนี่ยไม้เดี๋ยวผมให้ดูไม้นะ เนี่ยไม้น่าจะเป็นไม้ใหม่แล้วฮะเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรมีตะปูอะ ตะปูไส้แม็กครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าจะสร้างใหม่ไปละ สวัสดี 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 ลูกพี่สาวเจียว หลานครับหลาน ตอนนี้พวกนี้ไม่ไหวแล้วฮะ ที่นี่แดดร้อนเกิน จะซื้อไอติมกินกันนะอยู่นั่น เดินเข้ามานิดหนึ่งครับดูมัน ร้างๆอย่างงี้ก็ไม่รู้ครับ ดูมันร้างๆเหมือนไม่มีคนเลย อ่าโชว์โชว์ น้องสโนว์ มีไอติมครับเป็นซื้อมาเป็นกล่องเลย นะแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่เปิดเพราะกำลังเดินอยู่
我没九个白色。
อ๋อเป็นสตรอเบอรี่นะพูดคำว่าสตรอเบอรี่สิ เออระวังตก
白色。
นี่ฮะ ไม่รู้ว่าจุดไหนหรือว่าตรงนี้มันเป็นแค่ทางเข้าก็เลยไม่มีคน อ่าอาจจะอ๋อพอเห็นคนละ อ่า <laughs> สโนว์บอกว่า เห็นเห็นเปยซานนะเปยซานก็คือไอตัวที่ ที่สะพายเด็กข้างหลังฮะมีเจียวกับพี่ของเจียวเขา เขาสะพายลูกเขาไว้นะฮะ มันจะเป็นสีแดงๆอ่ะของยุนนานโอ้ยอันนี้เขาถ่ายรูป เอ่อเขามาใส่ชุดที่นี่แล้วถ่ายรูปในในเมืองโบราณ อ่าอ่า ก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกันอ๋อตรงนี้ก็ เฮ้ยระวังระวังระวัง เดินดีๆตรงๆอย่าขยับไปขยับมาเดินก็เดินตรงๆนี่แอบถ่ายเขานิดนึงนะฮะ ฟืบนะฮะ แอบถ่ายเขานิดนึง ประมาณว่าไม่ให้รู้ตัวว่าถ่าย โอเคอ๋อเขาหยุดรอกันละ เนี่ยฮะอ๋อตรงนี้เริ่มมีคน อ๋อโอเคเมื่อกี้มันเป็นทางจุดทางเข้าฮะ อ๋อโอเค
他已经全部丢到我背上，他让妈妈我的背啊！他冲出来，他骑进去了。但有点我那背上帮我捞出来哈。他啥吃进去煮出来呢？
นี่ครับไอตัวเนี่ยที่
你给我吃
ที่
没有。
ที่หนูบอกแค่เปอร์ซานนะฮะ อันนี้เป็นเจดีย์อันนี้เหมือนเป็นจุด กวางฉ่างก็คือ
กลางกลางของ
จุดกลางของเมืองโบราณ
เนี่ย 四方街门后老啊。
อ๋อเอ๊ะนี่เขาสร้างใหม่หรือยังที่เห็นว่าไฟไหม้ที่บอกน่าจะ
来天我再买了个帮天上没些。
คือส่วนใหญ่ไหม้ใช่ไหม
ใช่ไม่ไม่เยอะเลยค่ะ
เกือบไหม้เกือบหมดเอาไว้ง่ายเนาะ
ค่ะ ไม่ได้เกือบหมดแต่ว่าก็เยอะเหมือนกัน
ฮะ อืม
เหลือที่ที่เหลือก็คือแล้วไม่จุดสำคัญสำคัญด้วย
อ๋อไม่จุดสำคัญอ๋อก็แสดงว่าถ้าจุดสำคัญก็แสดงว่าตรงนี้ไหม้แน่นอนเออไหม้แน่นอนสิดูสิใหม่หมดแล้วเออใหม่หมดแล้วเนี่ยทำมาไม่มีความเก่าแล้ว
ใหม่หมดแล้ว ก็แต่ว่าถ้าแตกต่างกับของเมืองโบราณลี่เจียงไงก็คือหนีดูเอกลักษณ์ของเขามัน
เออ เออเออ
ดูแล้วก็เห็นชัดไง
เออเออคือถ้าใครดูคลิปของผมอะ ที่เมืองโบราณที่ลี่เจียงนะครับที่เป็นบ้านของเจียวนั่นน่ะก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง เออคุณลองดูสถาปัตยกรรมฮะ สถาปัตยกรรมวัฒนธรรมต่างๆนะครับ รวมทั้งตรงเนี้ยเริ่มมีความเป็นคล้ายๆเหมือนศาสนาพุทธเพราะว่าคนที่แชงกรีล่าเนี่ยกับชาวทิเบตเขา ก็นับถือศาสนาพุทธนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าทางทางลี่เจียงเนี่ยก็ยังไม่ได้นับถือศาสนาเยอะเท่าไหร่นะครับก็ ที่จริงแล้วทั่วประเทศจีนน่ะส่วนใหญ่ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรสักอย่างนะ เขาไม่มีศาสนาประจำชาตินะครับสำหรับสำหรับประเทศจีนนะครับ อ่าคุณลองลองดูแล้วกันนะครับผมไม่พูดมากละ เออตรงไหนไฟไม่ไหม้บ้างเนี่ยจะดูออกเลย เนี่ยตรงนั้นไฟไม่ไหม้แน่เพราะยังเก่าๆเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ ตรงนู้น
สีพวกนี้มันทำได้หมดอ่ะ
ฮะเออมัน
ทำเก่าได้หมดอ่ะ
มันมันไม่เหมือนไง คือดูแล้วมันไม่เหมือนไง ดูแล้วมันเก่า อ๋อ เนี่ยลองเทียบดูนะฮะด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้ายนี่ใหม่แน่ นะครับใหม่ใหม่แบบใหม่เลย
ของที่ขายมันคล้ายๆกันหมดนะ
แต่ว่าถ้า ถ้ามาด้านนี้ปุ๊บมันจะเก่ากว่า อ๋อแต่เก่าเขาใช้ไม้เก่าครับผม ใช้ไม้เก่าแต่ทำใหม่อยู่ดี เออใช้ไม้เก่าแต่ทำใหม่
แล้วปกติสีเก่าพวกนี้เดี๋ยวนี้ทำได้หมดแล้วทำเก่าได้หมดแล้วค่ะ
อืมอืม เออแต่แต่เนี่ยเนี่ยดูตรงแกะสลักนี่ก็รู้ว่ายังเป็นรุ่นเก่าอยู่เออ แกะสลักพวกเนี้ยเอ๊ะ ก็ไม่แน่นะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออเหมือนที่เจียวบอกอาจจะทำก็ได้ก็ไม่แน่ใจ
我บอกว่าตรงนั้นไฟไหม้แถวนี้หายหมดเลย
อ๋อ อืม อ๋อเนี่ยพ่อเจียวบอกแล้วว่าแถวเนี้ยไม่มีเลย จุดจุดสำคัญตรงกลางๆเนี่ยนะครับ แต่ทีเนี้ยเอ่อสินค้าที่ขาย ที่เป็นของที่ระลึกพวกเนี้ยนะฮะที่ แตกต่างกว่าจากทาง เมืองโบราณลี่เจียงก็คือเสื้อผ้า เพราะว่าเสื้อผ้าของเขามันก็เป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมการแต่งกายของเขานั่นเอง ครับนี่เป็นร้านถ่ายรูป เอ่อ เป็นวัฒนธรรมของเขา เพราะว่าของlijiangก็จะเป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นของที่ระลึกหรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็เกือบจะเหมือนกัน นะเกือบจะเหมือนกันเลย อ๋อมันก็ยาวไปอยู่เหมือนกัน
ไม่มีตบ
ไม่ตกโอ้โหอันนี้เก่งมาก อันนี้เก่งมากเลย
ตก แค่ไม่ตก
อ่า เอ๊ะอันนี้ทำไมไปไหน
ไปวัด
อ๋อเขาไปวัดเอาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
อ๋อ แล้ว
เพราะว่าที่นี่มันก็ไม่มีคนมีอะไรเป็นร้านค้าอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าวัดไปทางไหนไม่ใช่เหรอแล้วถามเขาอีกทำไม
วัดเมื่อกี้เรารู้คือต้องลงไปขึ้นที่ ตรงนู้นอันนี้
อ๋อนี่มันขึ้นมาแล้ว
ฝั่งนู้นเออ
อ๋ออันนี้มันขึ้นมาแล้วก็น่าจะมีทาง
妈妈，求你老你们水全部滴到我脖子面去了，你搞什么？
ทางลัดนิดนึงเขาขี้เกียจ เขาขี้เกียจขึ้นบันไดโอ้เรียบร้อยไอติม
给人拿个汤的话。
เรียบร้อยครับไอติมตกใส่เสื้อเจียวหมด <laughs> น้องซัมเมอร์พอดีว่าเมืองโบราณของเขามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า แชงกรีล่าเองก็ เป็นเมืองเล็กๆดังนั้นเดี๋ยวเราคงจะ เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปดูวัดของที่นี่กันแล้วกันนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ถังค่ะ
ถังค่ะ
เป็นพวกชาวทิเบตตัวเป็นคนที่ว่าเป็นด้วยนะ
อ๋อนี่คือคือเป็นศิลปะ
อันนี้ก็เป็นมรดกโลกนะ
อะไรมรดกโลกเมืองนี้
ไม่ใช่ตัวที่ว่าแบบเนี้ย
อ๋ออันนี้ถ่ายถ่ายได้ให้ถ่ายเปล่าไม่รู้ ถังขา อ๋อเป็นของทิเบตนะฮะ อ่าถ่ายไม่ถ่ายไม่รู้ผมผมซูมเข้าไปแล้วกันนะฮะ นี่ชุดผู้ชายทิเบตจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ผมผมไม่ได้ใส่ให้ ไม่ได้ใส่เมื่อวานนะครับเพราะว่า ต้อง ต้องดูแลเด็กดูแลคนแก่ พวกนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกนะครับร้านสมุนไพร ร้านเครื่องประดับนะฮะร้านเสื้อผ้าพวกนี้นะครับ นี่อะไร เข้าวัดเหรอ ไม่ใช่ อ๋อก็คล้ายๆอันเมื่อกี้แหละ นะครับที่ที่ที่เมื่อกี้ที่แอบถ่ายเมื่อกี้ <laughs> เขาให้ถ่ายเปล่า
นี่เข้าไปดูได้
ฮะเป็นนิทรรศการเหรอ
ถ่าย
ฮะ
ถ่ายได้ป่ะ
ถ่ายได้ป่ะ
เขาไม่ให้ถ่ายรูป
เขาบอกว่า อ๋อ ตรงนั้นเนี่ย
只能可以参观，但是不能拍照。
อ๋อ เขาบอกว่าห้ามถ่าย ซีเมื่อกี้เข้าไปที่ห้ามถ่ายมัน มันเป็นแบบไหน เหมือนที่ประเทศไทยไหม เหมือนเหรอ มีมีอะไรมีพระพุทธเจ้าไหม มีใช่ไหม เออคล้ายๆแต่ว่าเขาจะวาดอีกแบบหนึ่งใช่ไหม เออเขาจะวาดวาดเป็นสไตล์ของเขาอะครับ แต่ว่าเขาจะมี เอ่อ รูป หน้าพระพุทธเจ้าหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวไม่รู้เนี่ยตอนนี้เราจะขึ้นไปที่วัดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าวัดเขาให้ถ่ายหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน จะแตกต่างจากประเทศไทยนะฮะ ไม่มีทางลัดครับ ต้องขึ้นบันไดฮะ ไม่รู้พวกนี้เขาจะขึ้นไหวเปล่า เพราะว่าเขา เขาสะพายเด็กอยู่ แล้วนี่คนแก่ <laughs> อ๋อขึ้นละขึ้นละไม่รู้ขึ้นได้ถึงไหนหนูกินเสร็จหรือยัง ป้าป่าถึงให้ไหม เพราะว่ามันต้องขึ้นแล้วไงหนูน่าจะไม่ได้แล้ว น่าจะไม่ได้แล้ว ได้เหรอ มันมันจะตกนะแหมแหมมัน อืม <laughs> ก็จะมีสิงห์ สิงห์อยู่ข้างหน้า ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเป็นพญานาคนะครับ พญานาคจะอยู่ที่รั้วขึ้นไปอย่างนี้ โอ้ยนี่ยังยังสั้น สู้ที่เชียงใหม่ บ้านเกิดผมไม่ได้นะครับ พระธาตุดอยสุเทพ กี่ขั้นนะผมจำไม่ได้แล้ว นี่นิดเดียว
ป๊าป๊า
ฮะ
อันนี้เหมือนประเทศ
เหมือนประเทศไทยพระธาตุดอยสุเทพไง เออจำได้ใช่ไหม อ๋อนี้ยังเป็น อันนี้เป็น อ๋อนี่เป็นแบบจีนนะศาลเจ้า อันนี้เป็นศาลเจ้าฮะ ถ้าถ้าวัดน่าจะขึ้นไปอีกใช่ไหม เออนี่เป็นศาลเจ้า ผมถ่ายแค่นี้ก็พอเดี๋ยวผมไหว้เขานิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นวัดครับ เมื่อกี้เป็นคล้ายๆว่าเป็นเหล่าเทพนะฮะ เหล่าเทพ อันนี้จะขึ้น อ้าวเชียวนั่งพักตรงนี้ อย่างนี้ขึ้นดอยสุเทพไม่ได้แล้วมั้ง
น้ำหนักเยอะกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า
อ๋อ
ขึ้นไม่ได้แล้ว
เนี่ยอันนี้ก็จะมีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพ่อก็ไปเหรอ
ไป
อ๋อ มีแม่กับพี่สาวเจียวเขาไม่ไปละ
那你们坐这里人少。
เขาเหนื่อย
吃完了吗？丢垃圾桶走。
ต้องรอ รอสโนว์กินไอติมให้เสร็จก่อน
那姐，那姐，等一下。
เดี๋ยวจะดูว่าสโนว์ขึ้นได้ไหมเนี่ย ก็หลายร้อยถึงร้อยป่ะสิบ น่าจะประมาณร้อยขั้น ผมเดินขึ้นมาก่อนฮะ เพราะว่า เผื่อจะถ่ายคลิปก่อนนะครับ ถ่ายคลิปมันใช้เวลานาน เฮ้ยแต่แต่เดิน เดินที่นี่มันโอเคหน่อยเพราะว่าแต่ละขั้นนะฮะ มันสูงอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบสองเซนเท่านั้นเอง สามถึงสี่นิ้วอ่ะ มันเลยก้าวทีละนิดทีละนิดฮะ เหนื่อยละ อ้าวซีซีแข็งแรงนะ ขึ้นมาถึงก่อน มาซีซีแปลเลยภาษาไทย โอ้ เป็นประวัติ โอเค ไม่เป็นไร ไม่แปลดีกว่า ไม่มีอะไรมากครับ โอเค ประวัติเล็กๆน้อยๆนะ อ้าวห้ามถ่ายละ นี่ฮะ ห้ามถ่ายรูป ด้านในวัดฮะนะฮะ Please don't take photo in inside the temple นะฮะ ห้ามถ่ายรูปข้างใน เพราะฉะนั้น ไม่รู้เพราะอะไรถึงห้ามถ่าย มาแล้ว เฮ้ยสโนว์เดินเดินมาเองไงเหรอ
เลยเลย
โอ้เก่งมาก นี่จำได้เลยว่าสมัยก่อนซีซีอย่างเงี้ยไม่เอาเลยนะ
ไม่ชิชิก็เดินเครื่องวัดอันนั้นจำไม่ได้แล้วเหรอ
อ๋อ
เดินเองเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ ถ้าเป็นวัดที่ที่ที่เชียงใหม่เหรอ
ไม่ใช่ วัดที่แชงกรีล่าที่เราเคยไปอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อวัดอีกวัดหนึ่งอ๋อใช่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 ตอนอายุประมาณเนี้ยเนาะเออ พอจะเดินขึ้นวัดเนี่ยเดินได้ฮะ เหนื่อยไหม เหนื่อย
你ไปไหวไหม
เออ เขาห้ามถ่าย โอเคครับ ทำบุญไปนะครับ แล้วก็ โอเค ก็มีพระอยู่ในนั้นอยู่องค์หนึ่งครับ เขาก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอยู่ตรงนั้นนะฮะ เขาให้เดิน เดินเวียนเทียนรอบ รอบพระเขาเรียกว่าอะไร พระอะไรที่อยู่ตรงกลางพระพระประธานเออพระประธานครับ เพราะว่าตรงนั้นมันสามารถวนได้ นะครับ สามารถวนได้ ผมก็เอ่อเวียนไปสามรอบนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ทำบุญเล็กน้อยแล้วก็ออกมาครับผม ส่วน ซีซี เขาลงไปข้างล่างกันหมดแล้ว พอดีผมตอนแรกพระเขาบอกให้ ให้วนรอบเดียวฮะแต่ว่า ตามคนไทยแล้วต้องวนสามรอบใช่ไหมฮะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็เลยวนไปสามรอบเลยช้ากว่าคนอื่นนิดนึง อ้าวพวกเขาเพิ่งลงมาครับเขาไปเดินวน แต่เจียวบอกว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะ แล้วก็ห้ามถ่ายรูปด้วยก็พอเข้าใจแล้วก็น่าจะเป็นเป็นเป็นอาคารนะเขาเรียกว่าอะไรภาษาภาษาศาสนาพุทธอะนะก็โอเคไม่เป็นไรตอนนี้เอสโนเขาเก่งมากฮะ ระวังเขาตกนั่นน่ะ ครึ่งหลังสโนไม่ไหวฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
และ
มีคลิปแบบนี้ทุกเสาร์อาทิตย์ฮะ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ก็อย่าลืมนะครับสอนพวกขายของออนไลน์หาเงินออนไลน์ สั่งของจากจีนอะไรพวกนี้เป็นคลิปฟรีๆทั้งนั้นนะครับทาง YouTube แล้วก็ที่จริงแชงกรีล่ารอบเนี้ยก็ถือว่า
เธอมาเสร็จ
เราไปต่อไม่ได้แล้วตอนแรกกะจะไปอีกที่หนึ่งนะฮะ โอเคอ่าบอกอีกนิดนึงถ้าอยากจะดูคลิปที่อยู่ที่จีนเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามารถกดตัว i ได้นะฮะตัว i อยู่ตรงไหนไม่ด้านนี้ก็ด้านนี้นะครับกดปุ๊บก็จะสามารถดูได้ทุกคลิปเลยครับ ฮะโอเค
บ๊ายบาย
แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีก็บ๊ายบายด้วยสวัสดีด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆช้าๆ
I love you ด้วย
เออ I love you ด้วยเออโอเคได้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 